สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำภาพจากภาพนิ่งนะครับ ให้มันเป็นภาพเคลื่อนไหวกันนะครับ ก็ตัวอย่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จากภาพนิ่ง ก็จะกลายเป็นภาพเคลื่อนไหวแบบนี้นะครับ ในส่วนของเมฆหรือหรือน้ำอะไรประมาณนี้ ก็ก่อนอื่นนะครับ เราเข้าเว็บเว็บนี้นะครับ apps dot plotagraph dot com นะครับ พอเสร็จแล้วเราก็สร้าง Account ฟรี แล้วก็ใส่ Account ให้เรียบร้อยนะครับ พอเสร็จแล้วก็ sign in เข้าไป โอเคครับ พอ sign in เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เราก็จะมาสร้างโปรเจกต์ใหม่กันนะครับ ก็กดบวกตรงนี้ แล้วก็ Plotagraph นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อโปรเจกต์ของเรา Picture หนึ่งก็แล้วกัน แล้วก็เลือกไฟล์รูปแรก เอาง่ายๆก่อนนะครับ แล้วก็ขึ้นไหมเนี่ย Open โอเค รูปเราก็ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็ง่ายๆครับ เดี๋ยวเรามาตรงนี้นะครับ Animation Point แล้วก็ Animation Point นะครับ ก็ ตรงไหนที่เราแบบคิดว่ามันจะขยับไปทางด้านไหนนะครับ ก็กดแล้วก็ลากลูกศรไปอย่างนี้นะครับ ปึ๊บไปเยอะๆ แต่มันต้องเยอะมากก็ได้ พอสมควร ถ้าตรงไหนที่อยากลบออกนะครับ ก็กด delete point เราจะลบออก นี่ ก็ลากไปเรื่อยๆกันครับ แบบนี้ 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 เป็นลูกศรนะครับ ก็มันก็จะขยับตาม delete อันนี้เบี้ยวๆไปหน่อย เดี๋ยวเมฆมันจะขยับเบี้ยวนะครับ โอเค น่าจะประมาณนี้ แล้วก็ลองกด play ดูครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้มันไปทั้งภาพเลย <laughs> ก็เดี๋ยวมาตรงนี้ครับ แล้วก็ stabilize point ก็ตรงไหนที่เราไม่ต้องการให้ขยับนะครับ แล้วก็กั้นมันไว้ อันนี้ผมจะกั้นไว้ด้านล่าง ห้ามมาขยับเกินเส้นนี้ แล้วลองกด play ดูใหม่โอเค ดีขึ้น แต่ว่าผมว่าเมฆมันขยับเร็วไปหน่อย ก็เดี๋ยวจะมาปรับตรงนี้นะครับ second นี่ เอาสัก สามจุดห้าวิเหรอ โอเค ลองดู โอเคครับ พอ น่าจะพอใช้ได้ พอใช้ได้อยู่ แต่ว่าลูกศรมัน มันยังขยับแปลกๆไปนิดนึง เดี๋ยวขอเพิ่ม โอเคนะ พอ พอ พอได้อยู่มั้ง ก็ อันนี้ก็รีบๆทำก็ อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เดี๋ยวลองกั้นข้างบนดู ตรงนี้ไม่ต้องขยับ อ้าว ทำไมมันกลับเป็นอันนี้ล่ะ ทำไม กดเข้าไปใหม่ โอเค มาละ โอเค กั้นเมื่อกี้กับตรงนี้ กั้น กั้นตรงนี้เข้าไปนะ แล้วดูซิจะเป็นไงบ้าง โอเค ดูสมจริงขึ้นมานิดนึง ผมว่ามันยังเร็วไปหน่อย เอาสัก สี่จุดห้า วิเดี๋ยว โอเค น่าจะพอได้แล้วแหละ ประมาณนี้นะครับ ก็ขยับ ระดับหนึ่ง โอเคครับ พอเราพอใจกับผลงานเราเรียบร้อยแล้ว เรากด play แล้วเราคิดว่าโอเคแล้วเราก็กดตรงนี้นะครับ กด custom export แล้วก็ตั้ง frame rate อะไร ถ้าอยากจะตั้งนะครับ แล้วก็กด export for social แล้วก็ ไปที่ my export นะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้ มันก็จะรอแป๊บหนึ่งนะครับ รอให้มันประมวลผลเสร็จ หรือถ้าใครอยู่หน้าแรกเนี่ย แล้วเราอยากไปที่หน้าเมื่อกี้ก็เราก็กดตรงนี้นะครับ มันก็จะกลับมาหน้านี้ รอไปนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่มันประมวลผลเสร็จนะครับ เราก็กดดาวน์โหลดได้นะครับ ตอนนี้ โอเค มันก็จะโหลดมาแล้ว รอแป๊บหนึ่ง โอเค โหลดเสร็จแล้วเรามาลองเปิดกันดีกว่า ก็เรียบร้อยนะครับ มันก็จะขยับแบบนี้ แต่ว่าก็ในเวอร์ชันฟรีนะครับ ก็จะมีลายน้ำตรงนี้นิดนึง ถ้าใครไม่ชอบก็ crop ออกนะครับ ง่ายที่สุด โอเค ต่อไปภาพที่สองนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาภาพที่ทะเลบ้าง โอเค ตอนนี้ภาพมาแล้วนะครับ แล้วก็ ทำเหมือนเดิมเลยครับ Animation Point แล้วก็ น้ำทะเลมาประมาณนี้ ประมาณนี้ แล้วก็เหมือนเดิมครับ Stabilize Point นะครับ ว่าเราจะเอาตรงไหนไม่ให้มันขยับบ้าง โอเค ลองเล่นดู น้ำจะเป็นไงบ้าง มันต้องเกินมาตรงนี้แน่เลย ใช่ มันเกินมาจริงๆด้วย ก็ Stabilize Point เหมือนเดิม แล้วก็ ตรงขอบนี่ไม่ให้มันขยับ เสร็จแล้วก็ปรับให้มันช้าๆหน่อย ลองกด play ดู โอเค น้ำทะเลโอเคเลยตอนนี้ ก็เดี๋ยวต่อไปผมจะทำเมฆนะครับ ก็เหมือนเดิม Animation Point นี่ต้องใช้จินตนาการนิดนึงนะครับ โอเค พอได้ละ ก็ผมว่าแบบนี้ก็โอเคแล้วนะ ก็เซฟเลยแล้วกัน ก็เหมือนเดิมครับ กดตรงนี้ Custom Export ตั้ง frame rate ที่เราต้องการ หรือไม่ตั้งก็ได้ แล้วก็กดไปที่ My Export แล้วก็รอนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เรารอประมาณ ห้า นาทีมั้ง รูปนี้มันใหญ่มันก็เลยค่อนข้างนานก็เดี๋ยวกดดาวน์โหลดเลยนะครับ โอเค หลังที่หลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็มาดูกัน ก็เวอร์ชันฟรีก็อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ก็แต่ก็พอได้อยู่ ก็มาเทียบกันดีกว่า ระหว่าง ระหว่างภาพนิ่งกับ Plotagraph ของเรานะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นภาพนิ่งของเรานะครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็น Plotagraph ของเรานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วเราก็อัปโหลดขึ้น Facebook หรืออะไรได้เลยนะครับ ภาพนี้ ก็สำหรับวิดีโอวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ